คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
คลิปนี้มาดู Mighty อีกคันครับ ใครที่หา Mighty X ใช้งานราคาหลักหมื่น คันนี้คุ้มเลยครับ มาดูข้อมูลของรถคันนี้กันครับ
ขายปี เก้าแปด เครื่อง สองจุดห้า Plus ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสนใจติดต่อตามเบอร์โทรในคลิปนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
คันนี้เจ้าของแจ้งรายละเอียดไว้ไม่เยอะครับ มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกับทางช่องครับ เริ่มจากสีภายนอกกันครับ คันนี้สีไม่ได้สวยอะไรมากมายครับ มีสีลอกครับ สีร่อนบ้างครับ อันนี้เป็นฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตรงฝาประตูนี่อาจจะมีรอยสีลอกสีร่อนครับที่เห็น คันนี้มีแม็กไลเนอร์มาให้ครับ แม็กไลเนอร์ยังสวยอยู่ครับ รอยขีดข่วนไม่มีครับ ยังไงก็ไปดึงขอบด้านล่างดูครับ ว่าพื้นกระบะมันผุหรือเปล่าครับ ขอบหลังคาด้านบน อันนี้ก็มีสนิมขึ้นครับ ถ้าอยากสวยต้องไปเก็บงานครับ คันนี้มีจุดสีลอกสีร่อน และเกอร์ลอกหลายจุดครับ ถ้าอยากสวยหน่อยต้องไปเก็บสีครับ แต่ถ้าวิ่งสภาพนี้ก็ใช้ได้ครับ เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวน ไปตลาดค้าขายได้สบายครับ แผงประตูด้านข้างไม่กรอบครับ แต่มีซีดบ้างครับ เบาะอันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ดูจากรูปแล้วไม่มีรอยขาดครับ ส่วนเบาะคนขับฝั่งนู้นไม่เห็นรอยขาดครับ แต่รูปมีรูปเดียวครับ ดูไม่ออกว่าขาดหรือเปล่าครับ คอนโซลดูจากรูปแล้วพอใช้ได้ครับ ไม่กรอบไม่แตกไม่หักครับ ส่วนพรมด้านบน อันนี้ก็อาจจะต้องไปเก็บหน่อยครับ ความสะอาดอาจจะน้อยหน่อย พอรถอายุหลายปีแล้วครับ ส่วนเรือนไมล์ไม่แตกไม่หักครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตัวเข็มไม่หักครับ บางคันเนี่ย เข็มรอบหรือเข็มวัดความเร็วนี่หักก่อนแล้วครับ ส่วนตัววัดด้านข้าง เพื่อเกณฑ์น้ำมันเกณฑ์ความร้อน อันนี้ต้องไปเช็คที่ตัวรถครับ ว่ามีขึ้นหรือเปล่า ซูมไปดูครับว่าคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ คันนี้วิ่งไปที่ สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลครับ ก็ถือว่าไม่เยอะครับสำหรับรถเกือบ สามสิบ ปีครับ บางคันก็วิ่งไป ห้าแสน อัพครับสำหรับรถหลายสิบปี เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีครับ หายห่วงเรื่องความทนทานครับ เครื่องตัวนี้แรงบิดค่อนข้างดีครับ ถ้าขึ้นเขานี่ถือว่าดีกว่ามังกรทองเยอะครับ กับเครื่อง ที เอฟ อาร์ นี่เทียบไม่ติดเลยครับ แต่ก็ขึ้นกับความฟิตของเครื่องด้วยครับ ถ้าเครื่องฟิตหน่อยนี่วิ่งสบายเลยครับ ยังไงก็ไปรู้ตัวจริงนะครับ ต้องไปดูเครื่องดูเกียร์ ไปดูทั้งคันครับ เราพึงพอใจจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้นครับ และที่สำคัญห้ามโอนเงินมัดจำเด็ดขาดครับ ด้วยความห่วงใยจากทางช่องครับ ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงครับ ติอยู่อย่างเดียวครับ คือสีภายนอกไม่ค่อยสวยครับ และที่สำคัญไหนๆก็ไปดูรถแล้วไปต่อรองอีกหน่อยครับ ถ้าได้ราคาที่ลงมานี่ ได้ค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง ค่ากินสักหน่อยก็โอเคเลยครับ ส่วนรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถึง แปดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ฝากด้วยครับ ปากท้องกับทางช่องครับ กับน้ำมันเครื่อง Shell Helix เอส เอ็กซ์ แปด นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพดีครับ กับกล้อง โฟร์ เค คุณภาพสูง ฝากด้วยครับในตะกร้าครับ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ